ต่อไปนี้นิวห้ามขับรถยนต์ไปทำงานเพราะว่าเปลืองค่าน้ำมัน ให้นั่งรถเมล์ไปแทน ก็ใช้เงินห้ามเกิน 20 บาทนะจ๊ะ
นี่ขนาดแขกมาบ้านนะยังไม่เปิดแอร์เลยเหรอวะ
เบอร์3แรงไปหรือเปล่าอ่ะ เบอร์1แล้วกัน นิวอย่าเวอร์ไปเลย เราต้องประหยัด
ถ้าประหยัดและลำบากขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะปีใหม่
ถ้าฉันมีแฟนประหยัดแบบนั้น ต่อให้รักมากแค่ไหน ฉันยอมโสดไปตลอดชีวิตดีกว่า
โหปีใหม่ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย ผักก็ช้ำหมดแล้ว มีแต่ของที่หมดอายุทั้งนั้นเลยอะ
เขามี challenge 1 เดือน 1,000 บาท
challenge 1,000 บาทคืออะไรอะปีใหม่
ก็เดือนนี้ไง เรามีงบค่าใช้จ่ายแค่ 1,000 บาทเท่านั้น
ฮะพันเดียวมันจะไม่พออะไรล่ะปีใหม่ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟคิดอะไรอยู่เนี่ย
งานแต่งเราปลายปีนี้แล้วนะ เรายังมีเงินเก็บยังไม่เยอะเลย ถ้าเราไม่เก็บเงินตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ เราจะเอาเงินที่ไหนไปจัดงานล่ะ
เดี๋ยวนิวทำโอทีเพิ่มให้ก็ได้ไม่เห็นต้องใช้วิธีนี้เลย
ไม่ได้ เพราะว่าเขาเริ่มทำ challenge นี้ไปแล้ว นิวก็ต้องทำตามด้วย เข้าใจ
แต่มันเกินไปไหมเนี่ยนิวยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะ
ไม่รู้แหละ ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้นิวก็ไม่ประหยัดสักที ห้ามเถียง
พี่ใหม่ขอไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ย นิวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เขาห่อข้าวให้นิวไปกินตอนพักเที่ยงด้วย
ห่อทำไมเนี่ยเดี๋ยวตอนเที่ยงนิวหากินแถวออฟฟิศก็ได้
ไม่ได้ หลังจากวันนี้ปีใหม่จะห่อข้าวให้นิวกินทุกวัน แล้วก็ขอกุญแจรถกับกระเป๋าตังค์ด้วย
อะไรเนี่ย
ต่อไปนี้นิวห้ามขับรถยนต์ไปทำงานเพราะว่าเปลืองค่าน้ำมัน ให้นั่งรถเมล์ไปแทน แล้วเงินในบัญชีทั้งหมดอ่ะก็โอนเข้ามาในบัญชีเงินเก็บของเรา ส่วนต่อไปนี้เนี่ยก็ใช้เงินห้ามเกิน 20 บาทนะจ๊ะ
20 บาทมันจะซื้ออะไรได้เนี่ยปีใหม่
นิวจะซื้ออะไรอีกล่ะ เขาก็ห่อข้าวไปให้กินแล้วไง ส่วน 20 บาทเนี่ยค่าเดินทางไปกลับก็พอแล้ว
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอปีใหม่มันเกินไปไหมเนี่ย
ไม่หรอก รีบไปทำงานเร็วเดี๋ยวสาย อย่าลืมสิว่าวันนี้ต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานนะ ไป
มันไม่พอหรอก20 บาทอย่างน้อยก็ขอ100ได้ไหมอ่ะ
ไปเลย เอาหน่าอย่างงอแง อ้าว นิวกลับมาแล้วเหรอ ไปนั่งรอก่อนสิ ปีใหม่อุ่นแกงให้เสร็จพอดีเลยอะ
ปีใหม่ทำไมบ้านมันร้อนอย่างนี้เนี่ยนึกว่าอยู่ในเตาอบ
ไม่เห็นร้อนเลย ก็ปกตินะ ปีใหม่ก็อยู่ได้นะ
แล้วทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ นิวมองบ้านแทบไม่เห็นเลยเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรล่ะ ปีใหม่ก็มองเห็นปกตินะ นิวอย่าเวอร์ไปเลย เราต้องประหยัด
ถ้าประหยัดแล้วลำบากขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะปีใหม่
ไม่เห็นลำบากเลย นิวอย่าคิดมากสิ คนสมัยก่อนเขายังอยู่กันได้เลย
แต่เราไม่ใช่คนสมัยก่อนนะ
เอาน่าอดทนหน่อยนะ ถ้าเรามีเงินเก็บพอค่าแต่งงานอะเราค่อยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมก็ได้ ช่วงนี้ประหยัดไปก่อน
ปีใหม่ เราค่อยๆเก็บได้ไหมอ่ะ นิวร้อนไม่ไหวแล้ว
งั้นเดี๋ยวก่อนนอนปีใหม่เปิดพัดลมให้30 นาที โอเค นิวไปล้างมือได้แล้ว จะได้มากินข้าวกัน
ปีใหม่
โอ๊ย อะไรอีกเนี่ย อะไร โอ๊ยเรื่องแค่นี้เองโวยวายทำไมเนี่ย
แค่นี้อะไรล่ะ ทำไมปีใหม่ไม่กดชักโครก
นิวรู้ไหมว่าการกดชักโครกทีนึงอ่ะใช้น้ำกี่ลิตร การกดชักโครกหนึ่งทีอ่ะใช้น้ำ 8-12 ลิตร ถ้าสมมุติเราเข้าห้องน้ำวันละ 6 ครั้ง ก็จะใช้น้ำไปทั้งหมด 72 ลิตร หลังจากเนี้ยถ้านิวไม่ถ่ายหนักอ่ะห้ามกดชักโครกเด็ดขาด
ปีใหม่อยู่ได้ยังไงเนี่ย นิวอยู่ไม่ได้หรอกนะถ้าแบบนั้นน่ะ
อยู่ได้สิ ปีใหม่ยังอยู่ได้เลย อ๋อ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะให้ใช้ทิชชู่แผ่นเดียวนะ เพราะว่าเดือนนี้เราต้องใช้ทิชชู่ม้วนเดียวเท่านั้น ล้างมือก็ต้องห้ามล้างเกิน3 วินะ เปลือง เดี๋ยวนี้อะไรมันก็แพงต้องช่วยกันนะ
ปีใหม่ เกินไปแล้วนะ
เฮ้ย ไอ้นิว ช่วงนี้มาทำงานสายทุกวันเลยนะแก เป็นไรรถเสียเหรอ
หรือว่าไปเช็คสภาพ
หรือปีใหม่มาส่ง
สรุปมันยังไงกันแน่ล่ะ ก็บอกมาสักที คนอื่นก็อยากรู้ว่าจะยืนส่ายหน้า ฉันเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
ไหนพูดมาสิ อาการมันเป็นยังไง
ก็ปีใหม่นะสิ
ฮะ ปีใหม่ทำขนาดนี้เลยเหรอ
เกินไปไหมวะ ให้เงินใช้วันละ20 บาทเนี่ยนะ
โอ๊ยตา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 ยฉันเข้าใจนะว่าพวกแกกำลังจะแต่งงานกัน แต่มันต้องประหยัดขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นสิ ถึงว่าฉันเห็นแกห่อข้าวมากินทุกวันเลยอ่ะ อย่าบอกนะ
กับข้าวนั่นปีใหม่ทำตั้งแต่ทำ challenge เลยเหรอ
โหยนิวสงสารแกว่ะน้ำตาจะไหลเลยงั้นวันนี้ฉันเลี้ยงข้าวแกแล้วกันนะไอ้ข้าวเนี่ยก็ทิ้งไปเหอะไม่รู้บูดหรือยัง
ขอบใจนะเว้ยเพื่อน
แต่จะว่าไปปีใหม่ก็ไม่ได้ดูขี้เหนียวนะเขาจะทำกับแกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
งั้นวันหยุดเนี้ยขอไปเที่ยวบ้านแกหน่อยได้ไหมจะได้รู้ไปเลยว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว
เออฉันไปด้วยดิ
เดี๋ยวพวกแกก็รู้เอง
แกว่ามันจะเป็นอย่างที่ไอ้นิวเล่าจริงๆป่าวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ไอ้นิวมันไม่เคยโม้ไปเรื่อยนะต้องลองไปดูแหละ
แต่มันก็เกินจริงไปเปล่าวะ คนอะไรจะประหยัดขนาดนั้นน่ะ
แต่ดูจากสภาพไอ้นิวอ่ะมันก็หนักอยู่เหมือนกันแหละ แล้วเราจะไปรู้ได้ไงถ้าไม่ลองเข้าไปดูอ่ะ ไปเข้าไปกันเถอะนิวคงรอนานแล้วแหละ
เข้ามานั่งข้างในก่อนสิ
สองคนนี้แอบไปเล่นน้ำที่ไหนกันมา
เออว่าแต่บ้านพวกแกก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ไม่ร้อนนะ นี่ฉันเปิดหน้าต่างให้ลมเข้าทุกบานเลยนะเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ปีใหม่ไหนๆเราก็มีแขกแล้วนิวว่าจะขอเปิดแอร์สักหน่อยอ่ะกันกับมะเดื่อเหงื่อโชกกันหมดแล้ว
อืม แอร์มันเสียไม่ค่อยเย็นอ่ะ งั้นปีใหม่ไปเอาพัดลมมาให้นะ
ไอ้นิว นี่ขนาดแขกมาบ้านยังไม่เปิดแอร์เลยเหรอวะ
พวกแกเห็นหรือยังล่ะว่าฉันลำบากขนาดไหน
อุ้ยเบอร์3แรงไปหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเปลืองไฟ เบอร์1แล้วกัน
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเหรอ
เอานะ
เนี่ยไหนๆก็มากันแล้ว อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนสิ ฉันทำอาหารไว้เยอะเลยนะ
จะดีเหรอปีใหม่ ฉันเกรงใจแย่เลย
ดีสิ นานๆทีเพื่อนของนิวจะแวะมาหา ฉันก็ต้องเลี้ยงข้าวสักหน่อย
แต่ว่าเราจะมาแวะเอาไฟล์งานแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
เออแกจะไปแก้ต่อเนี่ยเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
หยุด วันเสาร์แบบนี้ใครเขาแก้งานกัน ข้าวเย็นน่ะสำคัญจะตาย กินด้วยกันก่อนสิ ไม่ต้องเกรงใจหรอกคนกันเอง
กินกินไปเถอะเนาะจะได้รีบกลับ
อาหารมาแล้วจ้า ตักกันให้จุกๆไปเลยนะ กลัวการกลับมาเดี๋ยวไม่อิ่ม
ช่วงนี้ฉันงดข้าวเย็นน่ะอาจจะทานไม่ได้เยอะนะ
ของชอบแกเลยนี่มะเดื่อพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้ อ๋อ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 
ไม่ได้หรอกช่วงนี้เคร่งอ่ะ
กินสิ รออะไรกันอยู่ล่ะ เดี๋ยวฉันเปิดให้ก่อนก็ได้นะ ถ้าเกรงใจอ่ะ
ถ้าพวกแกอิ่มไม่ต้องกินก็ได้นะ
บ้า จะอิ่มได้ยังไงล่ะ ยังไม่เห็นกินสักคำเลย
โอ๊ย อยู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมา ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทางนั้นอะ
รอดแล้วเราแค่แกล้งเข้าห้องน้ำนานก็คงไม่ต้องกินแล้วแหละ ปีใหม่นิวฉันขอโทษนะขอตัวกลับก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยมาเดือ มาเดือรอด้วยดิ
ปีใหม่เดี๋ยวนิวไปส่งเพื่อนก่อนนะ เฮ้ยรอด้วย
เอ้า รีบอะไรกันขนาดนั้นวะ ยังไม่ทันได้กินข้าวเลย อร่อยจะตาย เสียดายของจริงๆเลย
แกทนไปได้ไงวะนี่มันเกินคำว่าประหยัดแล้วนะเว้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะว่าทนได้ไงสงสัยจะชินไปแล้วมั้ง
โอ้โหแกไม่มีความรู้สึกใช่ไหมเนี่ยชินเชิญอะไรวะ
ปีใหม่เขาก็เป็นแบบนี้แหละเหืออะไรเป็นพักๆเดี๋ยวก็เลิกทำไปเองอ่ะฉันขี้เกียจเถียงด้วยเถียงไปก็ไม่ชนะหรอก
เฮ้ย จะมาแสนดีอะไรตอนนี้ถ้าฉันมีแฟนประหยัดแบบนั้นต่อให้รักมากแค่ไหนฉันยอมโสดไปตลอดชีวิตดีกว่า
จริงอ่ะแต่แกยังไม่เคยมีแฟนเลยนะ
เฮ้ยจะมาขัดฉันทำไมเรา
แต่ฉันกับปีใหม่จะแต่งงานกันแล้วนะฉันไม่อยากไปร่วมงานแต่งเพราะเรื่องแค่นี้หรอกที่ปีใหม่เขาทำก็เพื่ออนาคตนั่นแหละ
เฮ้ยเบื่อแกจริงๆเลยเว้ยเอาเป็นว่าสู้ต่อไปนะเพื่อนฉันไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วว่ะ
ถ้าแกสบายใจก็แล้วแต่แกแล้วกันแต่ฉันไม่ไหวว่ะแล้วถ้าพวกแกเลิกทำ challenge เมื่อไหร่เดี๋ยวฉันมาใหม่แล้วกันนะ
ไปเรากลับกันดีกว่ามาเดือไปแล้วนะนิวเจอกัน
เออกลับกันดีๆนะ
เออ เจอกัน
ปีใหม่กับข้าวยังไม่หมดอีกเหรอเรากินมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยนิวเริ่มเบื่อแล้วนะ
เมื่อก่อนนิวยังกินผัดปลาดุกได้ทุกวันเลยที่อย่างนี้ทำมาเป็นเบื่อ
มันไม่เหมือนกันนะสิ
ไม่เหมือนกันตรงไหนอย่าคิดมากเลยนะกินกินไปเถอะ
ปีใหม่นิวว่ารสชาติมันแปลกๆนะมันเสียหรือเปล่าเนี่ย
ก็ปกตินี่ รสชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละนิวอะคิดไปเองแล้วกินกินไปเถอะ โอ๊ย
ปีใหม่เป็นอะไรอ่ะ
ปวด
ปีใหม่ปวดท้องเหรอลุกขึ้นไหวไหมไปหาหมอกัน ระวังนะ ค่อยๆนะ ไป
ปวดอ่ะ
เป็นไงล่ะ challenge ประหยัดตังค์เข็ดหรือยังปีใหม่
นิวจะซ้ำเติมกันทำไมเนี่ยแค่อาหารเป็นพิษก็ปวดท้องจะแย่อยู่แล้ว
ก็ปีใหม่ทำอะไรเกินตัวไง นิวเข้าใจนะว่าปีใหม่อยากประหยัดแต่ปีใหม่ก็ทำเกินตัวไปไหนก็ต้องไปหาหมอเสียค่ารักษามันคุ้มไหมอ่ะ
ก็เขาคิดว่าทำวิธีแบบนี้มันดีที่สุดสำหรับเรานิวก็ทนได้ไม่ใช่หรอ
ทนน่ะทนได้แต่ถ้าเกิดเราป่วยหนักกว่านี้ล่ะเราลองเปลี่ยนวิธีดูไหมที่มันไม่ลำบากขนาดเนี้ย
ถ้าเราไม่ทำวิธีเนี้ยเราก็จะเก็บเงินไม่ทันแต่งงานปลายปีนี้นะ
แล้วปีใหม่จะกลัวอะไรล่ะกลัวว่านิวจะไม่แต่งงานกับปีใหม่หรอ ปีใหม่ไม่ต้องกลัวหรอกเราเก็บเงินไปเรื่อยก่อนก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยแต่งนิวไม่ทิ้งปีใหม่ไปไหนทำขนาดนี้ยังไม่ทิ้งเลย
เขาขอโทษนะที่ประหยัดขนาดเนี้ยทำให้นิวต้องลำบากไปด้วยเลยอะ แต่ก็ขอบคุณนะที่ยังอยู่กับเขาอะ
จะทิ้งลงได้ไงล่ะอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเขาหา challenge อื่นดีกว่าไม่เอา challenge ประหยัดละ
พอแล้วจ้าไม่ต้องเลย
เอาน่ะสนุกออก <laughs>